นี่เพิ่นจึงให้สร้าง สร้างหยังน่ะสมบัติของผู้เจ้า สร้างใจ ใจเป็นใหญ่ <coughs> ใจเป็นประธาน เรามีใจเป็นใหญ่เรามีใจเป็นประธาน สมบัติติดใจเป็นสมบัติของ ตนในตน แต่สมบัติของ โลก อันประกอบไปด้วยแก้วแหวนเงินทองข้าวของเครื่องใช้รถลาม้าช้าง ที่ดินที่ไร่ที่นาที่เลือกที่สวน เป็นโลกิยสมบัติ เป็นสมบัติที่มาครอบครอง ชั่วครู่ชั่วขณะ แล้วมาสำคัญมั่นหมายมาเสกสรรปั้นยอว่าเป็นของตนของตน ธรรมชาติแล้ว สรรพสิ่งเหล่านั้นก็ไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของเขา มีแต่จิตใจของพวกเราที่ประกอบไปด้วย อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่น ไปหมายว่าสิ่งนั้นเป็นเราสิ่งนี้เป็นเขาสิ่งนั้นเป็นนี่สิ่งนี้เป็นนั่นอยู่นั่น มันก็เลยเป็นความทุกข์ มันก็สั่งสมเป็นสัญญาอารมณ์เป็นสังขารอยู่ในจิตใจ เอามาปรุงมาแต่งมาฟุ้งมานึกมาคิด นึกถึงเมื่อไหร่ก็ เกิดความอยากเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจเกิดความดีใจเสียใจ เพราะความหลงคือโมหะ ที่ไปหมายเอาสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกว่า เป็นของเรา ธรรมชาติแล้วมันไม่ใช่ของเรามันเป็นของโลก เป็นสมบัติของโลก ทรัพย์สินเงินทองเราก็มาครอบครองชั่วครู่ชั่วขณะ ไม่ได้เป็นของใคร ต่อให้มีมากเท่าไหร่ก็ไม่ใช่ของใครในโลกใบนี้ ต่อให้มีน้อยเท่าไหร่ก็ไม่ใช่ของใครในโลกใบนี้ ต่อให้ไม่มีเลยก็ไม่ใช่ของใครในโลกใบนี้ ต่อให้ปล่อยวางก็ไม่ใช่ของใครในโลกใบนี้ แต่สภาวะของความปล่อยวางเมื่อมันเกิดขึ้นในจิตใจดวงไหนแล้ว จิตใจดวงนั้นก็มีความผาสุกร่มเย็น เพราะความไม่ยึดไม่ถือในตัวตนบุคคลเราเขาสัตว์ ที่ชื่อว่าอุปทานคือความยึด มันก็วุ่นวายก็เพราะสมบัติพัสถานนั่นแหละโลกอันนี้ ไปวัดไหนวัดไหนก็เอาแต่เรื่องโลกไปกราบเรียนครูบาอาจารย์ <laughs> อย่างนั้นอย่างนี้ โยมจะไปโอนที่มรดกร้อยล้านพันล้าน โยมจะซื้อคฤหาสน์ร้อยล้านพันล้าน ให้ครูบาอาจารย์แผ่เมตตาให้ได้ซื้อได้ขาย เอาแต่เรื่องโลกไปทับถมครูบาอาจารย์ <laughs> ไม่มีเรื่องธรรมะมาเลย โยมภาวนาเป็นอย่างนั้นเจ้าข้าจิตใจโยมเป็นอย่างนั้นจะไปต่อยังไงไม่มี มีแต่เอาเรื่องโลกเรื่องสงสารไปถาถมครูบาอาจารย์ อันนี้ ไม่เป็นกุศล มาวัดแล้วต้องมากราบเรียนเรื่องธรรมะเรื่องการปฏิบัติ เรื่องปล่อยเรื่องวาง อันนี้จึงจะเป็นกุศลนี่มาถึงวัด ถ้าหากว่าจิตใจมันยังไม่ปล่อยไม่วางแล้วก็ภาวนาไปยังไงมันก็ไม่ไป อะไรก็สมบัติของเราคว้าไปหมด ปากนะก็ว่าปล่อยวางอยู่หรอแต่ใจมันไม่ปล่อยวาง ต้นตอต้นขั้วใหญ่มัน รากเหง้าสักกลาดของความหลงความยึดก็คือจิตใจดวงนี้แหละ ปากนะมันว่าได้หมดแหละปล่อยวางไม่เอาไม่อยากได้ แต่จิตใจนี่มันยึดอยู่ตลอด มันก็เลยไม่ เป็นอรรถเป็นธรรมมันก็เลยไม่สัมพันธ์กัน พูดให้คนทั้งโลกเชื่อได้ คำพูดจะพูดให้สละสลวยยังไงก็ได้ พระพุทธเจ้าท่านจึงสอน สุภาษิตาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง พูดวาจาสุภาษิตเป็นมงคลอันสูงสุด ถ้าพูดแบบ พสุรสวาจา คือวาจาที่หยาบคายวาจาที่เพ้อเจ้อ วาจาที่หยาบโลนวาจาที่เลินเล่อ ล้วนแล้วแต่เป็น สิกขาบทข้อ4ถ้าเป็นฆราวาสมุสาวาทวรรค ถ้าเป็นพระเณรพูดหยอกกันพูด เพ้อเจ้อพูด ขำขันพูดหัวเราะ อึกกระทึกคึกโคมอันนี้ก็เป็นปาจิตตี เป็นมุสาวาทวรรคเป็นอาบัติทุกกฎคือความเผลอสติ พูดหยอกล้อกันพูดจาล้อเลียนกัน นี่ท่านจึงให้สำรวม นี่คำพูดมันพูดไปได้หมด ปากเป็นเอกเลขเป็นโท พูดออกไปแล้วเอาคำพูดตัวเองคืนไม่ได้ก็เท่ากับ บ้วนน้ำลายขึ้นบนท้องฟ้ามันจะโดนใครล่ะมันก็โดนคนที่บ้วนน้ำลายนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก่อนจะพูดอะไรท่านจึงให้ใคร่ครวญให้คิดพินิจพิจารณา ในเหตุในผล ในคุณในโทษในประโยชน์มันไม่อะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่ใช่ประโยชน์ อะไรเป็นประโยชน์มากอะไรเป็นประโยชน์น้อย ใคร่ครวญแล้วก็ค่อยพูดออกมาไม่ใช่ ว่าวเพ้อ ว่าวไปเรื่อยน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง หาความหมายไม่ได้หาความเป็นสาระไม่ได้ไม่เอาอันนี้ไม่เป็นธรรม นี่ครูบาอาจารย์ ท่านพาปฏิบัติเช่นนี้ ยิ่งครูบาอาจารย์สายป่าเราท่านยิ่งถือ ท่านยิ่งเคร่งครัด คำพูดคำจาจะมาพูดเล่นไม่ได้พูดรับปากไปเรื่อยเปื่อยไม่ได้เหมือนกับจะมา รับครูบาอาจารย์ไปบิณฑบาตนี่แหละ บอกจะมาก็ไม่มาเหมือนกับทิดบอย แล้วก็มา ปล่อยให้ครูบาอาจารย์นั่งเก้ออยู่ อันนี้เรียกว่าไม่มี ความรับผิดชอบในวาจาในความซื่อสัตย์ มันก็เสียตัวเอง ได้ยินไปถึงไหนก็อายไปถึงนั่น เทวดาได้ยินเทวดาก็ไม่สรรเสริญ มนุษย์ได้ยินมนุษย์ก็ไม่สรรเสริญ ดังนั้นคำพูดนี่สำคัญ ที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือจิตใจ บางคนบอกว่าปากกับใจมันตรงกันหมดนั่นแหละไม่เชื่อ คำพูดนี่พูดไปยังไงให้สละสลวยก็ได้ พูดให้คนรักก็ได้พูดให้คนเกลียดก็ได้อยู่ที่คำพูดเรา แต่จิตใจของพวกเราล่ะที่นี่ มันปล่อยมันวางไหมอุปมาอุปไมยเหมือนกับเราพูดว่าโอ้ยไปวัดไปวาฟังเทศน์ฟังธรรมครูบาอาจารย์จิตใจปล่อยวางหมดแล้วไม่เอาอะไรแล้ว ปล่อยหมด ปากนี่พูดอยู่แต่บทจะเอาบทจะได้นี่คว้ามับคว้ามับก่อนเพื่อน เห็นไหมเพราะฉะนั้นต้นตอของความยึดมั่นถือมั่นทั้งหมดทั้งมวลก็คือจิตใจ ไม่ใช่วาจาไม่ใช่ปาก ออกมาจากจิตทั้งนั้น ต้นตอสาเหตุต้นขั้วต้นเหง้าศักราชของความ ยึดมั่นถือมั่น อยู่ที่จิต คำพูดนี่เชื่อถือไม่ได้หรอก จิตใจนู่นเป็น ตัวบัญชาการของสรรพสิ่งถ้าเปรียบอุปมาอุปไมยก็ ถ้าเป็นโรงงานใหญ่ๆก็ จิตใจนี่เป็น ศูนย์รวม center ของระบบไฟฟ้าถ้าดับสวิตช์นี่สวิตช์นู่นก็ดับหมด ถ้าเปิดสวิตช์นี่สวิตช์ทั่วโรงงานก็ติด นี่เพราะฉะนั้น อย่าไปเชื่อกิเลสให้มากนัก ปากบอกว่าปล่อยวางแต่ใจนี่ความมับความมับอันนี้ใช้การไม่ได้ไม่ใช่ศิษย์มีครู เพราะฉะนั้น มาวัดก็ต้องมา ภาวนาเพื่อหาอุบายวิธีปล่อยวาง อย่าไปพูดว่าไม่อยากได้ไม่เอาแต่ในใจน่ะมันโอ้ย ตีแต่หน่อยหันตัว คือหน่อยแท้พันว่า นี่มันต้องดูตัวเองอย่างนี้ดูใจเจ้าของ การภาวนา การภาวนาท่านไม่ให้ได้ดูไม่ให้ดูสิ่งของ ไม่ให้ดูอย่างอื่นภายนอกอย่างอื่นภายนอกมันก็ออกไปจากภายในคือจิตใจนี่แหละไปยึดไปถือ สิ่งภายนอกมีค่าหรือไม่มีค่า ทรงคุณค่าหรือไร้คุณค่ามันก็ออกจาก จิตใจที่ไปยึดไปถือนี่แหละไปให้ค่ามัน แม้ของชิ้นเล็กๆน้อยๆมันไม่มีค่าแต่เมื่อไหร่จิตใจไปหมายมันว่ามันมีค่า มันก็มีค่าตามสมมุติที่จิตใจหลงไปตามกระแสนั้นๆแม้ สิ่งของเหล่านั้นมันจะเป็นสิ่งของที่ใหญ่มหึมาแต่จิตใจไม่ไปให้คุณค่ามัน มันก็ไร้ค่าต่อให้ใหญ่มหึมาเท่าไหร่ก็ช่างเถอะ นี่สรุปแล้วอยู่ที่ใจ ไม่ต้องไปโกหกคนอื่น โกหกคนอื่นโกหกได้แต่โกหก ใจตัวเองมันโกหกไม่ได้ดอก นี่ท่านจึงให้รักษากายวาจาใจกุศลกรรมบท10 ประการ มาวัดมาวาก็อย่าเอาเรื่องของโลกเรื่องของสงสารมา ทับถมครูบาอาจารย์ถ้ามากราบเรียนเรื่องภาวนามาเหอะ ถ้ามากราบเรียนเรื่องโลกอันนี้ไม่ควรสรรเสริญไม่น่ายกย่องไม่น่ายินดี ไม่เป็นอรรถเป็นธรรม ถ้าเชื่อเรื่องของกรรมก็จบ เราจะทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องรับผลของกรรมนั่นสืบไป ศาสนาของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ศาสนาแห่งการอ้อนวอน ที่จะมาให้ครูบาอาจารย์ เมตตาอธิษฐานจิตให้สิ่งนั้นสำเร็จสิ่งนี้สำเร็จแต่เมื่อไหร่ถ้าตัวเองสร้างวิบากกรรมไว้ ต่อให้ครูบาอาจารย์มีพลังจิตมากสักปานใดก็แล้วแต่ ไม่มีใครที่จะไป ริดรอนตัดอำนาจแห่งกรรมนั้นได้เมื่อวิบากนั้นมาถึงวาระถึงเวลา มันก็ต้องเป็นไปตามสภาวะตามเหตุตามผลนั้น ถ้าเราเชื่อในหลักของพระพุทธศาสนามันย่อมเป็นเช่นนี้ แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยมันจะเกิดอะไรก็ต้องยอมรับมัน เรียนรู้อยู่กับมัน มันจะเป็นอะไรก็เรื่องของมันเรียนรู้อยู่กับมัน ไม่ปฏิเสธความจริง ไม่หนีความจริง อันนี้คือเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา เราจะบอกว่าโอ้ย วัดนั้นโยมก็เคยไปวัดนี้โยมก็เคยไปครูบาอาจารย์รูปนั้นโยมก็เคยไปกราบ ครูบาอาจารย์รูปนี้โยมก็เคยไปกราบ แล้วมันปล่อยวางบ้างไหมล่ะไปกราบท่าน ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันก็เป็นเรื่องของท่านแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติ เหมือนกับท่านเราก็ไม่ได้ครึ่งท่าน นะเพราะฉะนั้น อย่าเอาตัวเองไปวัดกับคนอื่นอย่าเอาคนอื่นมาวัดกับตัวเองให้เอาตัวเองวัดในตัวเอง นี่ถึงจะได้เรียกว่ามาวัดแล้วถึงวัด อันนี้ให้พากัน ตั้งใจเอา ปีใหม่ปีเก่ามันก็ พระอาทิตย์ดวงเดิมพระจันทร์ดวงเดิมนั่นแหละท้องฟ้าอันเดิม แผ่นดินอันเดิมอากาศอันเดิมมันไม่มีสิ่งไหนใหม่หรอกมีแต่ของเก่าๆธรรมะพระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์รูปไหนเอามาบอกมาสอนก็พูดแต่เรื่องเดิมๆกิเลสก็ของเก่าธรรมก็ของเก่าความโลภความโกรธความหลงก็กิเลสอันเก่า ความอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทปองร้ายศัตรูก็กิเลสอันเก่า ธรรมก็ทานศีลสติสมาธิปัญญาอันเก่ามรรคมีองค์8อันเก่า ไม่มีอันใหม่ ของเก่ามาเล่าใหม่ อยู่ที่ใจของเราจะเปลี่ยนแปลงรับธรรมของพระพุทธเจ้าไหมหรือจะ ทำใจเป็น แก้วที่คว่ำอยู่เทน้ำลงไปเท่าไหร่ก็ไม่เข้าในก้นแก้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรไปต่อให้ไปร้อยวัดพันวัดมันก็ไม่เกิดประโยชน์ นี่ฉะนั้นให้พากันจำเอา ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจ รักษาใจได้รักษาทุกอย่างได้หมดถ้ารักษาใจไม่ได้ทุกอย่างไม่มีทางสำเร็จ อย่าไปเชื่อกิเลสในใจเจ้าของให้มากนะ เอากิเลสเป็นศาสดาจนลืมธรรมของพระเจ้าอันนี้ก็ไม่น่าสรรเสริญ นี่ให้พากันจำเอา เอาละที่นี่พอละพร